มาติดตามข่าวกันต่อนะคะตำรวจบางพลีนำเจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุแผ่นปูนอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีบางพลีพังถล่มทำให้มีผู้เสียชีวิต 11 คน และบาดเจ็บ 15 คนค่ะ พันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยความคืบหน้าเหตุแผ่นปูนพังถล่มลงมาทับคนงานบริเวณสถานที่ก่อสร้างอาคารสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีในตำบลบางปลาอำเภอบางพลีเมื่อวานนี้โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1คนล่าสุดมีผู้เสียชีวิตรวม 11 คนบาดเจ็บ 15 คนขณะที่เลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากความประมาทของผู้รับเหมาวิศวกรหรือคนงานเบื้องต้นพบว่าแบบแปลนและโครงสร้างอาคารได้มาตรฐานส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากโครงสร้างปล่องลิฟต์ไม่สมดุลทำให้พังลงมาทับทางเชื่อมอาคารจนพังลงมาในที่สุด ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดที่จะแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งต้องใช้เวลาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ยืนยันว่าจะต้องมีผู้รับผิดชอบเหตุที่เกิดขึ้นแน่นอนล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยหยุดการค้นหาผู้สูญหายอีก2คนแล้วหลังจากมีประกาศสั่งห้ามเนื่องจากเป็นพื้นที่อันตราย